เหมียวเหมียวไก่ไก่เด็กวัดโป่งชัยหลวงปู่กลับมาจะบิณฑบาตแล้วครับวันนี้หลวงปู่มีภารกิจต้องไปเดี๋ยวรีบจัดอาหารให้น้องเหมียวไก่กับน้องนกเนาะ เดี๋ยวมีไปเช้านี้เลยครับ <laughs> ไปเช้านี้เลยเนาะเดี๋ยวจัดอาหารให้กินแล้วนะเข้ามาในบ้านเร็ว เข้ามาในบ้านเร็วเข้ามาในบ้านกันเร็ว เร็วๆหน่อยเวลามีจำกัดครับเอามาเลยเข้ามาเลยอ่า เดี๋ยวปู่เอาอาหาร อาหารเม็ดกับอาหารเปียกใส่กระบะไว้ลูกเด้อ จะทำให้กินนะเดี๋ยวบ่ายๆกลับมาครับ ตอนบ่ายๆกลับมาเดี๋ยวให้อาหารกินกันมาเร็วมาเร็ว รวมไม่หิว กินอาหารเม็ดตอนเช้าแล้วไม่หิวเลยเหรอ ไม่หิวก็ต้องให้ไว้เนาะเดี๋ยวมีหิว หิวเมื่อไรก็มากินแล้วลูกเนอะมา เข้ามาเลยเข้ามาในบ้านเร็วมาเร็ว มาใครกินบ้าง ใครหิวบ้างใครหิวบ้าง หิวก็กินลูกนะไม่หิวก็ไม่เป็นไรลูกผมไม่บังคับอะ กินกันเนอะกินแล้วเล่นอยู่ในบ้านนี่นะ เล่นอยู่ในบ้านนี่นะ อืม ครับวันนี้มีอาหารอาหารเปียกแล้วนะ ก็มีอาหารเปียกไว้ติดบ้านไว้ก็ดีแล้วเนาะจะได้ กรณี ฉุกเฉินเหมียวก็จะได้มีอาหารกิน พอถ้ารอเป็นนึ่งข้าวนึ่งปลานึ่งไก่ก็ไม่ทันนะก็ วันนี้มีเดี๋ยวออกไปละ แป๊บหนึ่ง จัดอาหารให้แม่แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวรถมารับ กลับไปกับคณะสงฆ์ ซึ่งเพิ่งจะทราบตอน เช้าเนี่ยว่าจะมารับมีงานด่วนครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องเรา จากคลิปหลวงปู่ที่ได้ ถ่ายให้คนทุกท่านได้รับดูรับชมรับทราบเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาต่อน้องแมวน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทิน วันนี้ไม่ได้ เอ่ยชื่อน้องน้องเหมียวเนาะไม่เป็นไรแล้ว พอดี เวลาจำกัด <laughs> พอเหมียวก็นอนหลับก็มี กินอาหารแล้วก็นอนหลับอยู่ครับกลัวอาหารใส่ไปให้ลูกเนอะ ถ้าเหมียวสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่อยู่ที่ลูกนะ บุญนี่ค่ะคอหางยาว อยู่นี่นะ อ่าครับก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวกูมี ภารกิจต้องไปขออนุโมทนาสาธุพบกันใหม่คลิปต่อไปช่วงนี้มีสุขสาธุ